สวัสดีค่ะ วันนี้มิวจะพามาทำผัดกระเพราไก่นะคะ จะเป็นยังไง จะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเทน้ำมันพืชนะคะ ลงไปใส่ ในกระทะนะคะ เล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดแก๊สได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็รอ น้ำมันมันร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเทไก่นะคะลงไปนะคะ ไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะเป็นไก่ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็โคนนะคะ ผัดให้ไก่ของเรามันสุกดีนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอไก่ของเราสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกแดงหั่น ลงไปนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ ผัดให้ มีความเผ็ดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวหั่นชิ้นนะคะ ลงไปด้วยนะคะ นี่นะคะ เพื่อความอร่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ เราก็จะใส่ รสดีนะคะ ลงไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซอสปรุงรสนะคะ ลงไป หนึ่งช้อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ลงไป เล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ลงไปประมาณสองช้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนนะคะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เครื่องปรุงมันซึมเข้าไก่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพรานะคะ ที่เราเด็ดแล้วเราล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะเราก็คนนะคะคลุกเคล้าให้ใบกะเพราของเรามันสลดลงนะคะ จะหอมน่าทานขึ้นมาเลยทันทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ชิมนะคะ รสชาติดูนะคะว่ามันอร่อยหรือยังนะคะ ถ้าอร่อยแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่ จานกันเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดกระเพราไก่นะคะ แถมฟรีไข่ดาวสองฟองนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ